ชื่อนี้จะจารึกกันเป็นประวัติศาสตร์เลยเหมือนอย่างอบต.คลองสามนี่เนี่ย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีณ ช่วงนี้นะจ๊ะ ที่ท่านรับตำแหน่งตรงนี้นะจ๊ะ จะจารึกชื่อท่านเลย ว่าเป็นอบต.แรกของโลกที่ท่านมาเป็นประธานฝ่าย ฆราวาสนี่นะจ๊ะชื่อท่านจะจารึกเลยชื่อ
นายเมธีเมธาวิกู
จ้าจะจารึกอย่างนี้เลยมันเป็นประวัติศาสตร์จ้า ของการสร้างบารมีของครั้งหนึ่งที่ ได้รับราชการอุทิศตน ทำงานเพื่อส่วนรวมในตำแหน่งของผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้มาทำอย่างนี้ แล้วไม่ใช่ทำพอเป็นพิธีเพราะท่านลุยจริงๆเลย เชิญคนนู้นคนนี้ด้วยตัวท่านเองเลยนะนี่ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดที่ลงมือทำอย่างนี้ ท่านจะปลื้มท่านคือบุคคลในประวัติศาสตร์ แล้วว่าเมื่อท่านพ้นตำแหน่งไปแล้วนึกย้อนหลังจะปิติ เพราะหมด ปลดเกษียณแล้วหมดสิทธิ์แล้วนะ เหมือนปลดเกษียณชีวิตเนี่ยหมดสิทธิ์ใช้ร่างกายมนุษย์ ปลดเกษียณในราชการเนี่ยหมดสิทธิ์ ที่ใช้ตำแหน่งนั้น ไปทำอะไรเพราะฉะนั้นตำแหน่งทุกตำแหน่งมีเอาไว้สำหรับการสร้างบารมี นอกเหนือจากทำงานเพื่อส่วนรวม แต่เป็นการสร้างบารมีด้วยนี่จ้ะ